มาดูข้อ 29 นะครับ ข้อนี้เป็นโจทย์เรื่องการหาจำนวนสมาชิกของเซตจำกัด นะครับผม คือทุกปีเนี่ยใน 30 ข้อมันจะออกเซตข้อหนึ่ง แล้วหัวข้อที่ออกบ่อยสุดก็คือหัวข้อนี้แหละ การหาจำนวนสมาชิกของเซตจำกัด พี่ไม่แน่ใจนะว่าปีนี้ออกข้อเดียวหรือเปล่าเนี่ยขอเลื่อนไปดูหน่อย คือถ้าออกเกิน1ข้อเนี่ยไม่ยุติธรรม โอ้โหตายละ ปีนี้ออก2ข้อ นะมี power set มาข้อหนึ่งข้อแรกเลย นะครับ กับเติมข้อนี้ ถือว่าค้ากำไรเกินควรครับ เซตเป็นบทเล็กๆ ปกติออกข้อเดียว ปีนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นออก2ข้อ นะครับ เวลาหนูฝึกเรื่องเซตสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับ เน้นเรื่องนี้เลย เรื่องการหาจำนวนสมาชิกของเซตจำกัด นะครับ อย่างข้อนี้เป็น3เซต โจทย์ร้อยละ99นะครับ จะเป็นการวาดแผนภาพเวนออยเลอร์ อาจจะมีใช้สูตรบ้างเล็กน้อย นะครับ แต่ถ้า2เซตนี่เวนออยเลอร์ 99.99 นะครับ หลายคนบอกพอพี่หนึ่งพูดว่าแผนภาพเวนออยเลอร์มีจะสะกิดด้วยนะ พี่คะ ทำไมในหนังสือหนูมันเขาเรียกแผนภาพเวนล่ะคะ และแผนภาพเวนออยเลอร์แตกต่างกับแผนภาพเวนยังไง จริงๆไม่เหมือนกันนะลูก สมัยก่อนเราจะเรียกรวมๆว่าแผนภาพเวนออยเลอร์ นะครับ แต่ในหนังสือกระทรวงเนี่ยเขาจะมีละ เดี๋ยวนี้เขาจะไม่มีคำว่าออยเลอร์มีแต่แผนภาพเวน นะครับผมอ่ะ ไม่เป็นไรยังไม่อยากลงรายละเอียด ใครจะเรียกแผนภาพเวนแผนภาพเวนออยเลอร์ก็เรียกไปละกัน นะครับ <coughs> โจทย์มีเซตมาให้3เซต บอก A มี40ตัวอุ้ย นะ A sec B A sec C โอ้ตรงนี้ชอบมาก A sec B sec C เท่ากับ10ตรงกลางเลย นะรู้ตรงกลางนี่ช่วยได้เยอะเพราะอะไร A sec B 27 A sec B มันคือตรงนี้ลูก ตรงสีแดงนี้ ถ้าตรงสีแดง27ในขณะที่ตรงกลาง10แล้วข้างบนก็เป็น17ฟังทันนะ A sec C 21 A sec C คือสีเขียว ถ้าสีเขียว21ในขณะที่ตรงกลาง10ตรงนี้ก็เหลืออีก11ทันไหมลูก ข้อมูลนี้ใช้ไปแล้วใช้ไปแล้วใช้ไปแล้ว A 40 3ส่วนนี้3ส่วนเนี้ย นะ3ส่วนนี้รวมกันเท่าไหร่ละ10 20 30 38งั้นตรงนี้ก็เหลือ2ทันไหมลูก สุดท้ายโจทย์ถาม A ลบ B union C หนูต้องเข้าใจก่อนนะครับถ้า A ลบ B เฉยๆหมายความว่า อยู่ ใน A แต่ A ลบ B คืออยู่ใน A แต่ไม่ อยู่ ใน B เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ A ลบ B union C ต้องหมายความว่าอยู่ ใน A แต่ ไม่ อยู่ ใน B union C ซึ่งจากแผนภาพมันเห็นชัดเจนครับว่าอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B union C ก็คือส่วนที่พี่ถึงแรงเงา เขาถามว่ามีสมาชิกกี่ตัวตอบ2ตัวครับ พระเจ้าช่วยกล้วยแขกไหม นี่มันง่ายกว่าช้อยตั้งหลายข้อเลยนะพี่ใช่ นะและถือว่าปีนี้เรื่องเซตค้ากำไรเกินควร นะโควต้าของแกเนี่ย มีโควต้าแค่ปีละข้อ ปีนี้แกมานะกล้าหาญชาญชัยออก2ข้อเนี่ย บอกเลยว่ามีบทอื่นเดือดร้อน นะครับ นะบทไหนเดือดร้อนพี่บอกเลยบทที่ยาวๆเดือดร้อน ยาวๆเรียนแทบตายกว่าจะจบแล้วที่สำคัญไม่คุ้ม ตรีโกณเวกเตอร์เชิงซ้อน3บทนี้คือบทที่เนื้อหาโคตรยาว นะ และเทียบกับเซตดูดิ ผลละเซตออก2ข้อบอกเลยไอ้3บทนี้เดือดร้อนแน่นอนตรีโกณเวกเตอร์เชิงซ้อน พี่ครับถามตรงๆเลยผมอ่านไม่ทัน พี่ครับผมพื้นฐานไม่ค่อยดี ถ้าผมจะตัดทิ้ง ผมตัดบทไหนดีเมื่อกี้แหละพูดไปแล้ว นะถ้าไม่ทันจริงๆนั่นแหละ นะ3บทเมื่อกี้เนี่ยหายโคตรยาวตัดทิ้งไปก่อนเลย นะครับผม นะและอย่าลืมเรื่องเซตถ้าจะฝึกหัวข้อนี้ไว้เยอะๆเลย นะโควต้าของมันปีละข้อแล้วไอ้ข้อหนึ่งที่ออกก็คือหัวข้อนี้แหละ นะการหาจำนวนสมาชิกของเซตจำกัด อ่ะผ่านไป